ก็ได้พี่ เดี๋ยวไม่เป็นไรผมเดิน
ไม่เป็นไรเดินไปนู่นเลยไป
เนี่ยมันเป็นกุฏิกุฏิด้วยนะนี่เดินดูไม่หลงหรอก
นี่ก็มา
วัดสร้างไว้อาจารย์ไปติดโควิดอยู่
อ๋อ
เลยมาบ่ได้เลย
เออ
ข้างของผม
โอกาสพักก่อน
เนี่ยเดิน เดินดูมันมีกุฏิด้านนู้นนู่น
กลับพักก่อน
ตาครับ
โอ้ว้ายโอ้ย
ไปนะครับ
ว่าอยู่ แขนผ้าแล้วหรือไปเนี่ยเพิ่นยังบ่ได้มา มายามเพิ่นนึงบ่ได้ขึ้นมาเลย
อ๋อนี่เป็นสำนักสงฆ์อยู่บนยอดภูนี่เนาะ
เพิ่นมาอยู่นำตั้งแต่ทพอเพิ่นแล้วเลยเฮ็ดไว้ ถ้าพอมาจองดินมาเฮ็ดดินเพิ่นมาอยู่นำเดียวกัน
แล้วท่านไปไหนอ่ะ
มาจากหนองคายบึงกาฬ
ไม่แล้วตอนนี้ท่านไปไหนอ่ะ
ฮะ
ตอนนี้ท่านไปไหน
อยู่บึงกาฬเมื่อกลับบัดเพิ่นมาบ่ได้นำหลวงปู่
เอาเลย แล้วก็ไม่มีพระอยู่แล้วครับ
มันมีพระ
อ๋อ
ล้าง
โอ้เสียดายเนาะ
ครับ สร้างไว้ผมยังไม่ได้มาถางเลยผมเพื่อกระมอมให้ผมละเผา
อืมครับ
ผมไม่ได้มาเผาเลยผมก็ไปบ่ได้ยาก
วันนี้ถ้าผมบวชนี่ผมไม่อยู่เลยนะเนี่ย
ครับ
จริงๆ
ยากที่
ผมชอบที่สปายะมากเลย
ของผมพาดอยู่แต่เฮือนกับบ่มีไผเฮ็ดไผเผาซอยผมเลยเผา
อืมครับผม นี่ครับที่สปายะมากนะครับ
เป็นของสูง
เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมมาก
ผมมาเช่าอยู่ในที่ปีผมจ้างกับเพิ่นนะ
โอ้ครับ
นี่พี่เดินดูไอ้มันมีกุฏิข้างในด้วยนะ
เป็น พิธีกรนะเพิ่นอยู่นี่
เหรอ
4 ปี 5 ปี
สามสี่หลังนู่น
อืม
นี่เจ้าหน้าที่ก็มาพัก เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาพักมาพัก
โอ้ดีมากครับดีมากดีมาก นี่นะครับวันนี้ ขึ้นมาหาหน่อกล้วยสวรรค์ ขึ้นมาบนยอดภูเลย
ทั้งเรื่องว่าไอ้อันนี้โกยนี่มันสอง
หุ่นโลกลงงาแล้วเรากล้วยหอมที่กลางหน้าเก่า
ไปไป ไปกันไปกัน
ทางที่มาทางไปที่จบ ครับ ถ่ายรูป
ครับ ไปดำ โอ้โหน่าอยู่มากเลยอ่ะ
โอ้โหน่าอยู่มากเลย
อ๋อผมได้มามันหกเลยนะ
เราจะไปหาหน่อกล้วยกันครับ กล้วยราชินี
แล้วไปเจอวัดป่าผมไม่หาวเนี่ย ตอนกลางคืนนี่เห็นฮอดแสงไฟอยู่ เหมือนกับป้อมปราการ รุ่นมีลิฟต์อยู่ขึ้น เนาะลุงตอม เขาเห็น ลิฟต์ขึ้นอยู่ไหน
แต่ก็สองครั้งแล้วขึ้น
โอ้
ผมนะผมให้ผมนี่ใช้ ผมมีธุระอย่างจะขึ้นนี่
มาดูรถ <laughs> โหนี่เราจะไปเอา พันธุ์กล้วยกันนะครับผม กล้วยราชินี ในป่าลึกนะครับผม นี่ก็ขอบารมีพ่อปู่แม่ย่า เจ้าป่าเจ้าเขานะครับเปิดทิศเปิดทาง ให้ลูกหลานนะครับมาขอพันธุ์กล้วย ไปทำพันธุ์เด้อครับ อะไรจะหาพันธุ์กล้วยกันได้ลึกขนาดนี้
พันกับพันคุยเล่าหัว
<laughs>
เดี๋ยวนี้แล้วเราจะมีขึ้นมา
ตอนทางนาผมบอกว่ามันพอครับ ผมถามไว้
โอ้ยมาทำนาอะไรลึกขนาดนี้
ทำมาก็
มันเม้นหน้าค่อยมานอนนะตัวนั้น น้อยๆนะ นี่มันตอม เม้นหน้าตัวนั้นบอก
ตรงนั้นให้คนมา
ตัวเจ้ามาบุกเบิกนะ
มีกล้วยมีวัด เป็นวัดเป็น เขารักษาของเก่ามีต้นนา ป่าไม้แล้วมันหมดเลย มันป่าไม้มันมาเลาะหรอก
เห็นป้าไม้มาเลาะแล้วมีเปลี่ยนทำเนาะ
ป่าไม้แล้วมาเลาะ ให้มันมาเลาะ แต่มันเด้อเลาะเด้อว่าขึ้นมากัน
ไปดูนะ
แล้ว ผมมา
เดี๋ยววันหนึ่งกล้วยออกลูก ที่สามแยก ตรงนั้นนะ
ไปอยู่ ไปอยู่เนื้อ
ไม่ใช่เดี๋ยววันหนึ่งกล้วยออกผลผลิตได้ที่นั่นนะโอ้โห ต้องเอาคลิปนี้ โชว์เลยอ่ะ กว่าเราจะได้พันธุ์นี้มาไม่ธรรมดา นะครับผม
แสดงว่าเฮาอะ
บุกเบิก บุกเบิกมาลึกขนาดนี้นะ
แสดงว่าเฮาไปวางพุ้นก็ได้เนาะ วางอยู่ทางเนาะ
ข้างหน้านายพรานนะครับ นี่ผมมาด้วยความปลอดภัยนะครับ ข้างหน้าเป็นนายพราน ข้างหลังผู้คุ้มกันครับ นี่ครับ โอ้โห อะไรจะปานนั้น โอ้โห นี่ถ้าไลฟ์สดได้นี่ คลิปนี้นะ ล้านวิว โอ้โห ไปครับ ตามกันมานะครับ ตามกันมาได้เลยครับ กว่าจะได้หน่อกล้วยไปทำพันธุ์นี่ โอ้โห หนาว
ผมบอกแล้ว ผมว่าผมเอาเนี่ย ผมมาแล้วมันยากเลย
ไปกันครับ ไปกันครับ ยาวกันไปเลยครับ
ไปพอดี เป็นพอดีสีเขียวมาจ้ะ
เรามาแบบมีประจักษ์พยานนะครับ มีน้องดำมาเป็นประจักษ์พยานนะครับ ในการมานำหน่อกล้วยนะครับผม เข้ามาลึกไกล 10 ลี้นะครับ ดีนะใส่ชุดนี้มาพอดี โอ้โห เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ผมปะมาทุกปีเนี่ย ผมอยู่แค่ว่าผมอยู่ทางข้างเฟรมไม่เคย
แล้วนี่มันต้นอะไร ต้นไม้รวกหรือไม้ไผ่อะ เนี่ย
ไม้เพชร
ฮะ
ไม้เพชร
เขาเอาไว้ทำอะไรครับ
ทำผูกสี ทำอะไร ทำเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อ๋อ ไม่ใช่ไม้รวกไม้ไผ่ใช่ไหม อ๋อ
มันใหญ่มันแค่นี้แหละพี่
อ๋อ มันเป็นต้นหญ้า หญ้าเพก อ๋อ นี่นะครับ หญ้าเพก ไว้ให้วัวกิน มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เจ้าเนาะ นี่เนาะ ครับเนาะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เตรียมพร้อมได้เลย
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ก็พกแต่ทางนี้ดีกว่า ขึ้นไปดีกว่า ลึกๆ มาทางนี้นะ
เนี่ยครับ หลังออกจะมาจากป่าลึกนะครับ ไป เราไปเอากล้วยหอมก่อน ตาม เอากล้วยหอมทองก่อน อ๋อ แล้วกล้วยไปอยู่ตรงไหน ต้นไหน ต้นอะไรเนี่ยครับ ดำ นะครับ ตอนนี้ผมโดนทิ้งแล้วนะครับ ดำหนีไปข้างหน้าแล้ว
จ้างหนีไปแล้ว
เข้า เข้าค่าน้ำค่าไฟ ยังเหลือมาเรือนอีกอยู่ 1,500 แล้วเหลือก็มาเรือนละ ค่าน้ำค่าไฟ 200 วันหนึ่ง
เสียงน้ำตกไหลสู้ๆ นะครับ
ผมจะเปลี่ยนรองเท้าเปิดใหม่นะ ผมจะเลื่อนนะ อาจจะเลื่อนผ่านบุญสามรุ่นแล้ว
มีคลื่นไหมพี่
เราถ่ายวิดีโอไม่เป็นไร
คลื่น
คลื่น คลื่นไม่มี
น้ำตกก็มีอีก
โห มีน้ำตกด้วย
น้ำตก น้ำตก
โอ้
นี่มันน้ำหลังเขาน่ะ
โอ้ย ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับผม